นี้นะจะได้ยืด hamstring hamstring คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ได้ยืดสะโพกตรงนี้ยืดเส้นข้างขา ตรงนี้จะรู้สึกตึงมากๆเลยนะ IT band นะคะ ขาที่งอด้านหลังนะคะ ให้เราดึงออกไปข้างหลังเยอะๆนะสะโพกขวา hip flexor ข้างขวาไม่งอนะให้เหยียดมากที่สุดนะจะยืดนะคะ ยืดตรงนี้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหน้าสะโพกด้านหน้า แล้วก็ยืดต้นขาด้านหน้านะคะ ขา สองข้างนี้นะก็จะยืดคนละส่วนกัน อันนี้จะยืดด้านหลังนะคะส่วนขาที่งออยู่จะยืดด้านหน้าเนาะ แล้วก็มีการบิดของกระดูกสันหลังนะคะ คลายหลังด้วย หายใจเข้าออกลึกยาวสบายๆรับรู้ความรู้สึกของร่างกาย รับรู้ลมหายใจ